เทิงล่าง
63กับ07ครับผม
สูตรแม่นอีหลีบ่ถือแต่เสาหัว
ทั้งสูตรทั้งขันน้ำมนต์เลยนะ
เลขออกไหมเลขสาเลขอะไรเที่ยวออกไหม
ทั้งเชือกทั้งสูตรออกทั้งบนทั้งล่างเลยครับปู
ล่างออกเป็นศูนย์เหรอ
ออก07กับ63ครับ
โอ้สามตัวล่ะ
57563
563
เขาบ่ค่ะสามตัวใส่ละเลขเพิ่น
ไม่เบิ่งเลยจำไม่ได้
โอ้อาจารย์ยังไม่ได้ดูเลยใช่ไหมว่าเลขออกอะไรอาจารย์
เอาเลขสูตรปูน่ะบ่ถือแต่เสาหัวปูว่าหั่นน่ะ
ไอ้กองก้นบอกกับทุกเรื่อง
ว้า
แม่นกองก้นบอกกระเถิก
โอ้แม่นแม่นสมคำล่ำลือนะครับเนาะเชือกผีไอ้สังก็แม่นเลขสูตรอาจารย์ก็แม่นนะครับผม
นี่เราเขียนไว้ให้ถือเบิดบ้านแล้วว่า
อืม
มันเข้าสามตัวเลยนะถ้าจับถูกนะ
ครับ
มัน563เลย
563ครับผม
อืม
อืม
มา
ล่าง76 770
ล่าง07ครับอาจารย์ก่อนอื่นก็นมัสการครับอาจารย์ครับ
ค่ะเลขสูตรปูแม่นขนาด
เอาไม่ใช่ว่าไม่ใช่674เหรอ
ฮะ
บ่เลขออก63กับ7007แม่ปูนี่ นี่เลขสูตรปูเนี่ย เขาคักเขาแน่อันสูตรกับเขาขันน้ำมนต์กับเขา63กับเขา
โอ้
สูตรที่ไหนเขาสูตรนี่
07กับเขาบ่ถือแต่เสาหัวแม่ปูซื้อบ่เป็น ปาดปูบ่ต้องเฮ็ดขันน้ำมนต์ยาก
อาจารย์ <laughs>
ย่านเขาตกงานบ่ปูเลยบ่บอก
เดี๋ยวตรงนั้น โอ้ยยัง
เขาถวายรถไหมรอบนี้
เฮ็ดมันนี่เขาเยอะเนี่ย
ว้า
เขาอีกคันแล้ว ปูสิต่องวดมื้อใดค่ะ
ต้องไว้กับเขา
โอ้
บ้าโอ้
ต่อมื้อใดก็เขาว่าซั่นเลขสูตรปูจังสี่เลยค่ะ
ครับเป็นเชือกแล้วก็เลขสูตรเนาะ
ปูบ่ปล่อยเพราะว่าอันมันแว่นหลายย่านอาจารย์ดังเขาตกงานว่าซั่นเราถือสูงวดปาดปู
แน่
บ่
ไปเรียกกันสูตรนี่ว้ายซุ้มมันนั่นแหละมันไม่งั้นจุดเอ็ดเลยแล้ว
ปูเอาบอกเบอร์โทรปูแน่ผู้ใดถือก็ร่วมบุญสร้างศาลาน้ำปู
เบอร์อะไรครับปู
อ้าว06 065 065
ครับ
ค่ะ
680
ครับ
2392เนาะ
ขออีกรอบนะครับ
065
ครับ
680
ครับ
2392
ครับผม
ค่ะ
มันต่อวันนี้ก็ถูกแล้ววันนี้จริงเขียนไม่เลย้
โอ ปูจะฝ่าวต่อมันสิอัน
ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้มันคุยแหละไม่ได้โม้ไม่คุยแหละเอาจริง เขาโทรมากองโทรมาสายๆก็บอกเขาไปอีกแล้วเนี่ย
แสด
เลขศูนย์เนี่ยแล่นไม่รอดนี่ที่ตัวนี่ตั้งไหนก็ถือเจ้าก็ถือบนล่างนะ
เออ
ป๊าดแม่นเขาถืกหลายอยู่บ่
ซื้อบอกเขาซื้อ70 50แล้วก็20นะ
อืม อื
เนี่ย
ม
หลักศูนย์น่ะถูก60
อืมอืม ถืกคักถืกแน่
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เชือก
ค่ะ
โอ้แม่นสมคำล่ำลือนะครับ แล้วก็เลขสูตรอาจารย์ก็แม่น
เลขสูตรค่ะบาดนี้เสื้อก็แม่น เลขสูตร
เลขศูนย์ตัวนี้ตัวนี้เลขศูนย์เขาเสียเขา
ปู่ให้เลขสูตรมาน่ะ
07กับ63
63แล้วก็70
เลขเสียเขาเนี่ย
เหมือนกันครับ
เลขเสื้อก็คือกันจ้า63กับ70ตัวเดียวกันแม่ปู่
โอ้สองตัวนี่
จ้าสองตัว นี่เลขสูตรกับ70
ครับ
เลขเสื้อก็ได้ทั้ง63ทั้ง70มันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้ งวดนี้งวดนี้งวดนี้เสี้ยนได้เขาเนี่ย
โอ้ยปู่นี่แล้วค่ะกูมูนี่ ทั้งบนทั้งล่างนี่
ไม่บอกมันนี่ก็ถืออีกเลยนี่เขียนเลย
โอ้ยอย่าเฝ้าเขียนปู่เดี๋ยวสิไปหาดอก
<laughs>
ถ้าได้เอาเงินนี่ออกอีกเลยเหรอนี่
ว่า
<laughs> ให้เขานับเงินก่อน ป๊าดสุดยอดอีหลี
งวดที่แล้วก็เข้านะครับ29งวดนี้ก็เข้าอีกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
นี่ สูตรล็อกของปู่ปู่ให้ทางช่องมาไว้
ครับ
ก็บ่ได้
แต่ว่าเขาสิว่ามันหลายตัวนั่นล่ะคือมากอ่ะ
นี่ตารางล็อก
เขาสิว่ามันหลายตัวนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบอกมานี่ที่โทรมานี่10กว่า20กว่าสายนี่ถือมาถือเบิด
ครับ โอ้เหรอครับ
ดังบ่
ดังดังอยู่ดังอยู่เอาเบิกทรัพย์มองกล้องด้วยครับผม
นั่น
ค่ะ
เออ
กำลังเบิ่งสูตรเพิ่นซั่นเด้
อ
ถือืเบิดเพราะว่า
ม
ตารางสูตรเล่านี่เห็นบ่
คือโทรมาตามมันซื้อน้ำนะซื้อน้ำถือเบิด
ตารางสูตรเล่านี่มาตก70พอดี
ครับ
แม่นอีหลีบ่ถือแต่เสาหัวเนาะค่ะเสาหัวบ่ซื้อ ก็หลายอาจารย์อยู่เขาแต่ของปู่ทั้งบนทั้งล่าง ห้าตัวมันออก563เนาะมันยังบ่มี563โอ้ยเกียบด้วยนี่265ปู่ให้มาสามตัว
ดอก 263
เกือบสามตัวแม่นพลาดแต้มหนึ่งแต่ว่าตัวนี้จังพี่น้อง ขันน้ำมนต์จังเบอร์บนล่างบนล่าง
ถอยหลังอีกสักหน่อยนะครับ
เห็นบ่บนล่างเลย
โอ้
<laughs> แม่นอีหลี
เข้าครับผม
เขาสิบ่นำปู่
แม่
ดังแล้วบัดนี้
ที่โทรมาจาก เพชรบุรีว่าขอเป็นลูกศิษย์
เออ
โอ้สิมาเรียนสูตร
จะมาเรียนสูตรบ่อาจารย์
เหมือนสูตร เจ้าเสียนางงานขอรับตาเห็นลูกศิษย์เหมือนกัน
<laughs>
คนเฮ็ดบ่เป็นก็บ่เป็นเด้อปู่
เพิ่นเรียกกุฏิเพิ่นไหนบอกสู่เพิ่นไปนะถือกี่ดอกบอกเพิ่นไปถือกี่ดอก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซื้อน้ำนะบอกพี่ว่านะซื้อน้ำซื้อน้ำถือเยอะ
แต่เชือกผียายสังก็แม่นนะครับผมจะได้ลดคืนก็คราวนี้เนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ผมจะสั่ง
แม่นแม่นเหมือนกันครับทั้งบน
ค่ะ
ยังไม่รู้แต่ว่ายังไม่รู้ว่าหวยออกแล้วนี่โทรมานี่
ทั้งล่างเลย เอ้าอาจารย์ยังไม่รู้ใช่ไหม้
โอ ย
ไม่รู้เลย
<laughs> โทรหาก่อนเด้อค่ะดีใจ
ครับมาดีใจกับอาจารย์นะครับผม
อืม
FC ก็ได้โชคได้ลาภเยอะนะครับ
วันนี้ เดี๋ยวอัน ฟังเบิ่งจักมื้อก่อนเนาะมื้อสองมื้อก่อนจั่งค่อยอั่นต่องวดเนาะค่ะปู่
แม่นแม่น
เพื่อ FC อยากทำบุญนำเนาะค่ะสร้างหยังก็ค่ะปู่ฝาก FC ได้
โอ้ตอนนี้เฮ็ดของน้ำเฮ็ดอันกุฏิเนี่ย
ค่ะ
ได้ร่วมได้ทางน้ำกันร่วมเป็นน้ำกัน
ค่ะผู้ละเล็กละน้อยเนาะสำหรับผู้มีโชคมีหมาน
มาเป็นสูตร
ครับผม
อืม
ว่าคันเลขสูตรนี่คันว่าผู้ที่ว่ามันบ่หลายตัวดอกแต่ว่าคันว่าถือทำถือว่า
ถูกอีหลีค่ะ
อาจารย์สูตรของอาจารย์นี่คือว่า10 ปีเลยเหรอครับ
10 ปีเลยแหละถ้าปล่อยที่สูตรจริงๆ10 ปีเลยแหละแล้วถ้าทำมาเนี่ย
เออ
10 ปีนี่หลุดหรือว่าเข้าตลอดครับผม
เข้าเนี่ยสองตัวนี่แหละเข้า
เข้าสองตัวตลอดเออ
โอ้จะเข้าผมนึกตอนแรกผมว่าเข้าใจว่าอุ้ยอาจารย์โม้หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้โม้เนาะ
มันเข้าอีหลีแหมเออ
ไม่โม้เข้าจริงถ้าถือบนล่างนะ
ค่ะ
แต่เข้าจริงๆครับรอบนี้ เพราะว่าเพิ่งติดตามเป็นงวดแรกเนาะเข้าเลย
อันนี้ก็เข้าบอกที่แรกครั้งแรกนั่นนะบอก
ค่ะ อืม โอ
ครับ
้
ส่วนมากจะบอกแต่แม่ขาวแถววัดใช่ไหม
เนี่ยก็
อืม
ใช่ใช่ไม่ขาวนี่
ค่ะ
อืม
ถ้าบอกตอนนั้นเนี่ยว่าตกงานตรงนั้นตกงานเลย
<laughs> โอ๊ยก็บ่บอกแต่โดนเนาะปู่สิได้รวยซุงวดซุงวด
ตกงานเลยพวกนั้นเขาเป็นตาใส่เลยแหละ
โอ้
โอ้ <laughs>
<laughs> ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเลขเชือกปู่คมนะ
อืม
FC นะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยว ต้องรอเวลาให้อาจารย์ได้ต่องวดเนาะ
ค่ะรอ ค่ะก็ระหว่างรอก็ผู้ใดอยากร่วมบุญทำห้องน้ำแล้วก็สร้างกุฏิเนาะค่ะ หรือว่าจะไหว้ผลไม้ปู่ย่าศิลรามบ่จ้าย่าหยังบ่ค่ะ
แม่ ยาศิลาม
ย่าศิลรามหรือว่า
นี่อันเสียสังเสียสังกับเขา
จะไหว้เชือกเนาะ
ฮะ
เสียสังนี่ตะกอนก่อนเราก็บอก953ดิมันก็ออก
ก็ได้ 953
มาพูดเลยแล้วงวดตัวที่สองว่ามันออกอยู่เลยเรา
อืมกัดกลับหัว 963 เด้โอปอ
ครับ
มันไม่บอกตัวนี้
อุ๊ยน่าสินำเนาะปู่เนาะกัดกลับหัวก็563ตรงๆเลยดิมันออกย้อนหลังตัวนี้
มันก็ไม่ มัน
ป๊า
วันนี้ก็
ดแม่นอีหลีอืม
ดีใจกับอาจารย์แสดงความดีใจกับอาจารย์เนาะไหนขอดูอีกรอบหน่อยครับผม
ค่ะ
โอ้ยถือว่า
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปตามให้อีกนะครับผม
เฮ้ยถือกัน
ไม่ต้องไปขายเข่าดอกมันเล่าดอกขายไม่เจ้าซื้อ
อืม ค่ะเอาไปเอาแผ่นนี้
เขาคนนี้นะ
เอายกให้ดูนะครับ
เลยเนาะแผ่นสรุปเลยเนาะค่ะ
นี่แหละครับผม นี่นะ FC แคปไว้เลยนะครับผมนี่
ค่ะอัน ปู่เป็นบุญวันที่เท่าใดก็ที่
งวดที่แล้วนะฮะ
ปู่แพผักน้ำเบิกทรัพย์น่ะ
18 มีนา
บุญหยังจ้า
บุญพเวท
บุญพระเวทผู้ใดจะร่วมพักเนาะค่ะเขาโรงครัวน้ำดื่ม
ลงทานก็แม่ ลงทานเป็นพัก
ก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
เบิกทรัพย์ก็สิซื้อไปประมาณวันที่17เนาะค่ะเป็นบุญวัดของปู่เนาะค่ะ
งาน 18 งาน
ครับ
ป๊าดแม่นคักแม่นแน่
18 ไม่บ่ได้โม้ยังมาอีก
เอ้ยบ่ได้โม้ค่ะ
กันบอกเอง ถ้าบ้านเขายังมันเขาบ่ขายแล้วคนมาซั่น
โอ้
เขาบ่ขาย
ถ้าเป็นเลขอาจารย์นี่เขาไม่ขายเลยเหรอครับ
อืม
ปะโทบอกตามไล่มาคนอยู่หนองคายแล้วว่าเขาบ่ขายเลยเรียกหลวงปู่ซั่น
อืม
โอ้
เขาคือบ่ขาย <laughs> บ่ขายเลยดีกว่า
อืมดังเนาะค่ะ
<laughs>
เขาไม่ขายเลยว่าซั่น
ครับผมเอาต้องขอบคุณพระอาจารย์นะครับผมเดี๋ยวต่องวดยังไงเดี๋ยวจะตามให้
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
FC นะครับ
ค่ะก็มีหลายอาจารย์ที่เขาเนาะค่ะก็แสดงความดีใจนำเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะโอ้ยเพิ่นเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เลขเบิกทรัพย์573เนาะถ้า 563เนาะโอ้ย
เกื อบแตกสามตัวซื้อ573มันออก563หลุดลงแต้มเดียวจังซี่เด้อพี่น้องมันสิลงแต้มเดียว 73ปานใดก็ 63
ปู่วัดป่าพญานาค ไม่เป็นไรครับผม
ก็บ่เป็นหยังเอาโชคนำปู่นิคมไปก่อนเนาะค่ะช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิหาแนวมาฝากพี่น้องคือเก่าเพื่อมันหมานเนาะเบิ่งไปซะก่อนแต่ว่าให้เน้นไปทางอาจารย์นิคมเพิ่นแม่นถูกเบิดปี
10 ปีไหม
บ่ถูกแต่เสาหัวว่าซั่น
สูตรนี้10 ปี
โอ้ยสิพี่น้องจังซี่เลยค่ะแม่นแม่นแม่น
เอ้าเบิกทรัพย์ขอถามหน่อย
แต่ว่ามีหลายอาจารย์อยู่นะนี่คุณพ่อนี่ก็ถูกนี่
ขอถามหน่อย ไอ สมมุติว่า FC อยากจะเรียนสูตรนี้ก็ลองทักหาอาจารย์ดูนะฮะ
ก็ไปเรียนกับอาจารย์ที่วัดอะค่ะ
ไปเรียนกับอาจารย์เลยแกว่าแกแม่นจริงนะ
แต่ก็เสาตะเคียนตกน้ำมันเจ้าของบ้านนะเขาให้ถูกนะ น้องแหวนทองกุมารเข้าทรงนะเมื่อเช้าลงอยู่นะคะ เบิกทรัพย์ลงอยู่โอปออัดไม่ทันเด้น้องแหวนทองให้63กับ37ได้โอปอ กุมารทอง
กุมารทองเจ๊นง
เสาตกน้ำมัน โอ้ของเกน้องบ่นี่โอ้ยขอเอาไปค่ะมันกุมารทองสองอันเนาะอันนี้ของเกน้อง
ครับผม ของเจ๊นงครับ
โอ้ย ไปตามอีกค่ะเจน้องขออภัยขออภัยกะของอัน นั้นกับเขาคือกัน63คือกันอัน
ครับ
จับผิดไว้ เจ้าของบ้านเพิ่นลูบแป้งเลขขึ้นนี่เด้367ของพี่บีเจ้าของบ้านเนาะของเบิกทรัพย์บ่เขาแต่ของพี่บีเข้า36เลขหน้าเนาะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็ นี่ละนำคือเก่าค่ะบาทนี้สิให้พี่บีเป็นคน ซองแต่ว่าเพิ่นคือบ่ออกกล่องเฮาเนาะพี่น้องเอาแต่เสียงก็เอาเนาะช่วงนี้ ก็มีหลายคนนะคะพ่อพันธุ์ก็เข้าเนาะค่ะ แม่เพชรก็เข้า โอ้ยของเบิกทรัพย์ของน้องผาเขาสามตัว สามตัวท้ายลอตเตอรี่ <laughs> พี่น้องตรงตรง578สามตัวท้ายลอตเตอรี่น้องผาผู้ใดหยิบลอตเตอรี่สามตัวท้ายนะคะ ถูกแน่นอนเนาะค่ะเดี๋ยวสิตามให้คือเก่าละน้องผาก็ได้
ครับผมเอาอันนี้สรุปให้เนาะ
ค่ะเอาหลายอาจารย์อยู่เนาะค่ะประหยัดเวลาเดี๋ยวค่อยติดตามทางช่องเนาะค่ะเนาะพอพันกับเขา07เนาะค่ะ
หลายอาจารย์อยู่นะครับ ครับ
กะทะเบียนรถเจ๊แดงก็เข้าเนาะค่ะเข้าบนล่างเหมือนกันเนาะค่ะเจ๊แดงเราฝันเกี่ยวรถเนาะค่ะ นี่พี่น้อง ยามโอปอฝันเห็นรถเซียนเตี้ยคือบ่ออกว่ะ
มาออกเราย้อนหลังนี่
เออ มาออกย้อนหลังพ่อพาโชคนี่ไปเนาะ
พศ พศ
บ่ พศ โอ้ย ขาเข่า 63 พศ กะเข่าเด้อพี่น้อง
ครับผม
เข้าหลายอาจารย์อยู่ เดี๋ยวยานแม่ดวงของเฮากะเข้า 70 เดี๋ยวแม่ดวงสิมา เพิ่นไปเอาเลข เพิ่นไปซื้อเลขใกล้ๆ กองสลาก 07 วงในแม่ดวง เดี๋ยวสิมามื้ออื่นค่ะ นี่แม่ดวงนะคะ อยู่นี่บ่เข้า บัดไปซื้ออยู่กรุงเทพฯ เข้าพี่น้อง 0770 เนาะค่ะ แม่ดวง
ครับ
เพิ่นหายไป ครับ อันได้งวดสองงวดแล้ว เพิ่นไปกองสลากไปซื้ออยู่ใกล้
ๆ ครับ วันนี้สรุปให้เลยนะครับเนาะ
ตัวเน้นแม่เพชรก็ 407 เข้า 07 นะคะ
ครับผม
พ่อพันธุ์ 07 เนาะค่ะ
เพราะพ่อพันธุ์นี่แม่นแม่นนะครับ
เออ แม่กายกับแม่นนะเด้
แม่กายก็กลับมาแม่น
907 แม่กายกับแม่นคือกัน
07
ค่ะ เอ้า ไปบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นตามกันใหม่ ผู้ใดบ่ถืกกะอย่าฟ้าวท้อเนาะค่ะ งวดนี้ไคกว่าซุงวดอยู่ ก็มีหลายอาจารย์เขาพอได้ตามอยู่แล้วค่ะเนาะ พิมพ์รอกดไลค์กดแชร์ไว้ ย้ำเป็นแนวทาง มีเข้ามีหลุด อย่าซื้อหลายพี่น้อง มีทุนเดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อค่ะ ให้ชมเพื่อความบันเทิงหรือบ่ก็เบิ่งซะก่อน อย่าฟ้าวซื้อเด้อค่ะเด้อ มั่นใจชอบตัวไหนก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมเด้อค่ะ
ครับ เอาขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับผม สำหรับแนวทางเนาะ FC เนาะ ครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะ FC นะ ถ้าเกิดเข้าทุกงวดมันก็จะรวยเนาะ
ระวังเพจปลอมเนาะค่ะช่องจริงไม่ขายหวย
ครับ
ไม่ปักเว็บ ไม่เก็บเงินเข้ากลุ่มนะคะโทรถามได้
ครับ
0928618214 เพจปลอมหลาย มิจฉาชีพกันหลายเนาะค่ะ
ครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ปู่นิคมเข้าบนล่างนะครับ FC ครับผม เอาเจอกันครับ
ไปพี่น้องเดี๋ยวไป